เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ผมเด็กชายชินะเพชรชั้นมัธยมศึกษาปี3สวัสดีครับผมเด็กชายศรีพงษ์บุญธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี3ครับในฐานนี้ก็เป็น ฐานสาระการเรียนรู้สื่อสารและวัฒนศึกษา เกี่ยวกิจกรรมสมรรถภาพทางกายครับผม สภาพทางกายก็ฝึก อบรมทางร่างกายมีความแข็งแรงทนทานครับผม ก็จะทางด้านนี้
เป็นการสาธิตได้ไง สาธิตวิธีการ
ด้วย
อ๋อ
มาตรฐาน อันนี้ก็จะเป็น เกณฑ์มาตรฐานระหว่างอายุของสมรรถภาพ ในวัยเรียนครับผม ก็จะเป็นอายุ7 ปีถึง9 ปี ประกอบด้วยงอแขนข้างหน้าครับผมหรือ ความอ่อนตัวยืดกระโดดไกลลุกนั่ง30วิ
ยืนกระโดดไกลยืนกระโดดไกล
ครับผมลุกนั่ง30 วิ วิ่งเก็บของ วิ่ง50 เมตร เกณฑ์มาตรฐานทางกายอายุ10 ถึง 11ก็ประกอบด้วยวิ่ง50 เมตร ยืนกระโดดไกลแรงบีบมือลุกนั่ง30 วินาที งอแขนห้อยตัววิ่งเก็บของ วิ่งเร็ว 60 เมตรงอแขน
ผม 10 สูง วิ่ง 600 เมตรถึงแล้ว
ครับ
ดีตัวไปนั่ง
เป็นเกณฑ์มาตรฐาน อายุระหว่าง12 ถึง 18 ปีประกอบด้วย วิ่ง50 เมตรวิ่งกระโดดไกลแรงบีบมือลุกนั่ง30 วิ หนึ่งข้อชายอายุ12 ปีขึ้นไป งอแขนห้อยตัว ชายและหญิงครับ แล้วก็วิ่งเก็บของวิ่งระยะไกล 1,000 เมตรครับผม ชาย800 เมตรหญิง800 เมตรครับ แล้วก็งอแขนห้อยตัว อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตครับผม
อันนี้สาธิตอะไรทำนี่ทำอะไร
นี่ลุกนั่ง30 วิครับผม
เด็กอายุเท่าไหร่
ระหว่าง 7 ถึง 9 ปีครับ
9 ปีอ๋อ แล้วจะทำได้กี่ครั้งผ่าน
30 วิครับต้อง
พอภายในวิ30 วิได
ใช้ภายใน30 วิ
้ ภายใน30 วิต้องได้กี่ครั้งอ่ะ ถึงจะผ่าน
แล้วแต่ร่างกาย
ไม่งั้นต้องมีเกณฑ์อยู่เลยต้องมีเกณฑ์วัดว่ากี่ครั้งถึงจะผ่าน
มีครับ
แล้วกี่ครั้งอ่ะถ้าเด็ก7-9 ปีเนี่ย ถึง10-11 ปีกี่ครั้งจะผ่าน ลุกนั่งอ่ะ ลุกนั่ง30 วินาทีอ่ะเราทำได้กี่ครั้งหรือเราทำภายในเวลาให้ได้30 วิเกณฑ์ประเมินยังไง
เกณฑ์ประเมิน
ที่ว่าเขาจะแข็งแรงอ่ะจะรู้ได้ไงเขาแข็งแรง ลุกนั่งภายใน3 วินาทีอ่ะ
ขั้นต่ำอย่างน้อยกี่ครั้ง
มันต้องมีเกณฑ์
อย่างน้อย5ขึ้นครับ ถึงจะเกณฑ์
คือแปลว่าต้องมีเกณฑ์วัดว่าถ้าเขาภายใน30 วิเด็กทำได้5 ครั้ง ถือว่าผ่านเกณฑ์เด็กแข็งแรงอะไรเงี้ยถ้าไปถึง5ไม่แข็งแรงนี่ต้องมีเกณฑ์มาเทียบ ต้องมีเกณฑ์มาเทียบนะสภาพอ่ะ หนูต้องทำความเข้าใจ
อุ้ยทำขาเป็นเหรอวะโอ้โหมันทำขาเลยเป็น ใบ เท่าไหร่
หนูต้องดูเกณฑ์ประเมินการทดสอบสมรรถนะร่างกายเขาใช่ไหมใช่ป่ะมันมีอยู่ว่าลุกนั่ง30 วินาทีหมดครั้งเห็นไหม19ขึ้นไปดีมาก16 18ดี9 15ปานกลาง
ลุกขึ้น
ต่ำ16 18 5ลงมาคือทำไมต่ำมากเห็นไหมไม่เป็นเกณฑ์นั่นต้อง
โอ้ สลับเลยเปล่า
อธิบายตามเกณฑ์นั้น ศึกษาเกณฑ์อธิบายใหม่นะลูกนะ
ลุกขึ้น ไปนั่งตรงนู้น ไปนั่งข้างหลังสุด
อะไรเนี่ย ที่จะต้องให้เด็กสอน เด็กอธิบายให้เราได้ อ๋อเด็กต้องอธิบายได้หมดเลย เด็กต้องเหมือนตอนเนี้ยคือให้เด็กทำการทดสอบกันเองอะไรเองเราเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ที่ปรึกษาแล้วต้องให้เด็ก present ได้หมดเลยไม่ใช่ว่าถามว่าเด็กอ่ะ30 วิเนี่ยเด็กอายุ7-9 ปีต้องได้กี่ครั้งที่อยู่ระดับดีมากเหมือนกันเด็กต้องดูเกณฑ์นู่นอธิบายแต่เขาอธิบายไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าเกณฑ์อะไรเงี้ย ก็ต้องมีเกณฑ์อย่างเงี้ยเอามา คือว่าเด็ก7-9 ปีอ่ะลุกนั่ง30 วิเนี่ย ต้องเกิน5 ครั้งขึ้นไปถ้าต่ำกว่า5 ครั้งคือยังไม่ผ่านอย่างเงี้ย และดีปานกลางอะไรเงี้ยเท่าไหร่เงี้ยเด็กต้องมีข้อมูลทั้งหมดเลยทั้งระดับ3อายุเนี่ยก็ถือว่าโอเคละนะ ทุกประเภทเลยนะ มันต้อง present ได้ไงต่อไปอันไหนต่อลูก ความอ่อนตัวทำไงดูสิ เด็กอายุกี่ปีเนี่ย58 ปี 78 ปีทำยังไงอ่อนความอ่อนตัว งอตัวไปข้างหน้า วัดยังไง
เอาฝั่งนี้เป็นหลักครับฝั่งนี้คือติดลบครับ ถ้าเกิดว่า ได้ อายุ8 ปี6ขึ้นไปถือว่าดีมากครับ
6.5 ขึ้นไปถือดีมากแล้วถ้าต่ำมากคือไม่ผ่านอ่ะ
ครับ สามารถ ลบ 0.5
-0.5 แล้วเด็กคนนี้เท่าไหร่ผ่านที่
ลบ 0. -2 -3 -3 ครับ
แต่-3อยู่ระดับใดลูก
ระดับต่ำครับประมาณ
ต่ำมากเลย ใช่ไหม-3ก็ต่ำมากเลยสิ ไม่ผ่านนะเนี่ย แล้วนั่งถูกหรือเปล่าเขานั่งถูกไหมถูกต้องไหม
ถูกครับขาตึงครับ
ขาตึง
ดูฝั่งนี้เลย
แต่การงอตัวไม่ดีใช่ไหมไม่ผ่านคนต่อไปดิ
ถือว่าติดลบ
เดี๋ยวติดลบ